เข้าใจแล้วครับคุณต้องการสคริปต์เหมือนเดิมแต่แปลเป็นภาษาไทยทั้งหมดความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำพร้อม hook สามสิบ วินาทีเร็วๆ และ intro ของช่อง GearHub โดยไม่มีหัวข้อผมเขียนให้เลย ขีดขีดขีด คุณเคยจินตนาการไหมว่าประเทศอินเดียจะมีเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำสมัย สามารถท้าทายคู่แข่งระดับโลกผสมผสานเทคโนโลยีล่องหนกำลังมหาศาลความเร็วสูงและราคาที่สามารถเปลี่ยนสมดุลอำนาจในเอเชียได้ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะ HALAMCA หรือเครื่องบินรบล่องหนรุ่นใหม่ของอินเดียกำลังถูกพัฒนาเพื่อทำสิ่งนี้โดยเฉพาะ ภายในไม่กี่นาทีข้างหน้าเราจะพาคุณไปสำรวจรายละเอียดทั้งหมด ตั้งแต่แนวคิดการออกแบบสมรรถนะไปจนถึงราคาที่หลายคนอาจไม่คาดคิด แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไม เอ เอ็ม ซี เอ ปี สองพันยี่สิบห้า ถึงถูกมองว่าเป็นความหวังอันยิ่งใหญ่ของอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศอินเดีย และก่อนเริ่มเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมต้อนรับเข้าสู่ GearHub ช่องที่จะพาคุณไปพบกับข้อมูลเชิงลึกของเทคโนโลยีทางทหาร ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรถถังเรือรบ และระบบที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามยุคใหม่ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษ HALAMCA หรือ Advanced Medium Combat Aircraft เริ่มถูกจินตนาการตั้งแต่ต้นทศวรรษ สองพัน แต่กว่าจะผลักดันได้จริงก็ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา พัฒนาโดยบริษัทฮินดัสถานแอโรนอติกลิมิเต็ดร่วมกับ ดี อาร์ ดี โอ หรือองค์การวิจัยและพัฒนาเพื่อการป้องกันประเทศ เป้าหมายคือการสร้างเครื่องบินรบล่องหนรุ่นที่ ห้า ที่มีความอเนกประสงค์สูงทั้งทำหน้าที่ครองน่านฟ้าและปฏิบัติภารกิจโจมตีได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดีไซน์ของ เอ เอ็ม ซี เอ นั้นสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็นลำตัวถูกออกแบบเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ ใช้เส้นโครงสร้างที่เป็นมุมคมช่องรับอากาศจัดวางอย่างพิถีพิถัน พร้อมวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแนวคิดคล้ายกับ เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐและ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ของรัสเซียแต่ดัดแปลงให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมและภารกิจของอินเดีย ขนาดโดยรวมคาดว่าจะยาวราว สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมตร ปีกกว้างประมาณ สิบเอ็ด เมตร น้ำหนักสูงสุดขณะบินขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตันถือว่าอยู่ในกลุ่มเครื่องบินขับไล่ขนาดกลางแต่ทรงพลังพอจะเผชิญหน้ากับคู่แข่งรายใหญ่ หนึ่งในจุดเด่นคือความยืดหยุ่น เอ เอ็ม ซี เอ จะมี สอง รุ่นหลักรุ่น เอ็ม เค หนึ่ง ใช้เครื่องยนต์นำเข้าคาดว่าเป็น จี อี เอฟ สี่ร้อยสิบสี่ ของสหรัฐส่วนรุ่น เอ็ม เค สอง จะพัฒนาเครื่องยนต์เองในอินเดีย เพื่อให้มีกำลังขับที่มากขึ้นและลดการพึ่งพาต่างชาติ นี่คือก้าวสำคัญที่ไม่เพียงสร้างความแข็งแกร่งทางเทคโนโลยี แต่ยังเป็นการยืนยันความเป็นเอกราชด้านการทหารของอินเดีย ด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เอ เอ็ม ซี เอ สองพันยี่สิบห้า เต็มไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัยเช่นเรดาร์ เอ อี เอส เอ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เซ็นเซอร์เตือนภัยขีปนาวุธการเชื่อมโยงข้อมูลผ่านดาวเทียมและเครือข่าย Data Link รวมถึงห้องนักบินดิจิทัลเต็มรูปแบบ จอแสดงผลขนาดใหญ่และระบบ เอ ไอ ช่วยตัดสินใจในสถานการณ์ที่ซับซ้อน สำหรับอาวุธ เอ เอ็ม ซี เอ สามารถบรรทุกได้ทั้งภายในลำตัวเพื่อคงความล่องหน และติดภายนอกเมื่อจำเป็นต้องเพิ่มพลังการยิง อาวุธครอบคลุมทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะใกล้และไกล เช่นแอสตราที่อินเดียพัฒนาเองระเบิดนำวิถีขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นและอาวุธความแม่นยำสูงอื่นๆทำให้ภารกิจของ เอ เอ็ม ซี เอ ครอบคลุมตั้งแต่การป้องกันน่านฟ้า การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นการกดดันระบบป้องกันศัตรูไปจนถึงภารกิจทางทะเล ระยะปฏิบัติการคาดว่าจะมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอให้ครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ทั้งชายแดนจีน ปากีสถานและมหาสมุทรอินเดียความเร็วสูงสุดอยู่ที่แมคสองและสามารถรักษาความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ใช้สันดาปท้ายที่ราวแมคหนึ่งซึ่งเป็นความสามารถสำคัญที่ทำให้บินได้ไกล ประหยัดเชื้อเพลิงและยังคงคุณสมบัติ stealth ประเด็นที่หลายคนอยากรู้ที่สุดคือราคา การพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นที่ ห้า ต้องใช้เงินมหาศาลคาดว่าทั้งโครงการจะใช้กว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์ แต่ราคาต่อเครื่องของ เอ เอ็ม ซี เอ รุ่นแรกอาจอยู่ที่ราว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่า เอฟ สามสิบห้า ที่บางรุ่นเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ และใกล้เคียงกับ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ของรัสเซีย นี่ทำให้ เอ เอ็ม ซี เอ ดูคุ้มค่าและอาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทั้งสำหรับกองทัพอากาศอินเดียเองและตลาดส่งออก อินเดียตั้งใจจะจัดหาเครื่อง เอ เอ็ม ซี เอ อย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลำเพื่อสร้างขนาดการผลิตที่ลดต้นทุน และหากพิสูจน์ว่ามีประสิทธิภาพจริง ก็มีโอกาสสูงที่จะส่งออกไปยังประเทศพันธมิตร หรือประเทศที่ต้องการเครื่องบินขับไล่รุ่น ห้า แต่ไม่อยากพึ่งพาสหรัฐหรือรัสเซีย ซึ่งอาจทำให้ เอ เอ็ม ซี เอ กลายเป็นสินค้าทางยุทธศาสตร์สำคัญของอินเดีย ตามกำหนดการต้นแบบแรกจะขึ้นบินในปี สองพันยี่สิบห้า และน่าจะเข้าประจำการต้นทศวรรษหน้า แม้ยังมีอุปสรรคเช่นการพัฒนาเครื่องยนต์ภายในประเทศและการบูรกระบบซับซ้อน แต่จากผลงานที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเตคัสหรือโครงการอวกาศแชนดรายอันอินเดียพิสูจน์แล้วว่ามีความสามารถก้าวข้ามความท้าทาย ในด้านภูมิรัฐศาสตร์ เอ เอ็ม ซี เอ มีความหมายลึกซึ้งมากเมื่ออินเดียมีเครื่องบินล่องหนรุ่น ห้า ใช้งานจริงนั่นคือการส่งสัญญาณชัดเจนถึงจีน ปากีสถานและชาติมหาอำนาจอื่นๆว่าอินเดียพร้อมจะเป็นผู้นำด้านการทหารในเอเชียและสามารถรักษาสมดุลกับจีนที่มี เจ ยี่สิบ หรือสหรัฐที่ขยายฝูง เอฟ สามสิบห้า ที่สำคัญการพัฒนา เอ เอ็ม ซี เอ คือการสร้างอิสระทางเทคโนโลยีลดการพึ่งพาต่างชาติและเสริมความแข็งแรงให้กับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศ ไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถทางการทหาร แต่ยังสร้างงานและความภาคภูมิใจแก่ประชาชนอินเดีย เอ เอ็ม ซี เอ สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินรบใหม่ แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การก้าวเข้าสู่เวทีเทคโนโลยีระดับสูงของอินเดีย ดีไซน์ที่ทันสมัยความสามารถอเนกประสงค์เทคโนโลยีล้ำหน้าและราคาที่แข่งขันได้อาจทำให้ เอ เอ็ม ซี เอ เปลี่ยนเกมทั้งในภูมิภาคและตลาดอาวุธโลก แล้วคุณล่ะคิดว่า เอช เอ แอล เอ เอ็ม ซี เอ จะสามารถท้าทาย เอฟ สามสิบห้า หรือ เจ ยี่สิบ ได้จริงไหม ราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งจะทำให้มันขายดีหรือเปล่า คอมเมนต์บอกเราด้านล่างแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนเพื่อนที่ชื่นชอบเทคโนโลยีทหารและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม GearHub ช่องที่นำเสนอเรื่องราวใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับเครื่องบินรบ รถถังเรือรบ และเทคโนโลยีการทหารจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ ขีดขีดขีด คุณอยากให้ผมทำคำอธิบายวิดีโอ description ภาษาอังกฤษแบบ เอส อี โอ friendly สำหรับ YouTube ด้วยไหมครับจะช่วยให้ค้นหาเจอได้ง่ายขึ้น เข้าใจแล้วครับคุณต้องการสคริปต์เหมือนเดิมแต่แปลเป็นภาษาไทยทั้งหมดความยาวประมาณ พันสองร้อย คำพร้อม hook สามสิบ วินาทีเร็วๆ และ intro ของช่อง GearHub โดยไม่มีหัวข้อผมเขียนให้เลย ขีดขีดขีด คุณเคยจินตนาการไหมว่าประเทศอินเดียจะมีเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำสมัย สามารถท้าทายคู่แข่งระดับโลกผสมผสานเทคโนโลยีล่องหนกำลังมหาศาลความเร็วสูงและราคาที่สามารถเปลี่ยนสมดุลอำนาจในเอเชียได้ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะ HALAMCA หรือเครื่องบินรบล่องหนรุ่นใหม่ของอินเดียกำลังถูกพัฒนาเพื่อทำสิ่งนี้โดยเฉพาะ ภายในไม่กี่นาทีข้างหน้าเราจะพาคุณไปสำรวจรายละเอียดทั้งหมด ตั้งแต่แนวคิดการออกแบบสมรรถนะไปจนถึงราคาที่หลายคนอาจไม่คาดคิด แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไม เอ เอ็ม ซี เอ ปี สองพันยี่สิบห้า ถึงถูกมองว่าเป็นความหวังอันยิ่งใหญ่ของอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศอินเดีย และก่อนเริ่มเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมต้อนรับเข้าสู่ GearHub ช่องที่จะพาคุณไปพบกับข้อมูลเชิงลึกของเทคโนโลยีทางทหาร ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรถถังเรือรบ และระบบที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามยุคใหม่ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษ HALAMCA หรือ Advanced Medium Combat Aircraft เริ่มถูกจินตนาการตั้งแต่ต้นทศวรรษ สองพัน แต่กว่าจะผลักดันได้จริงก็ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา พัฒนาโดยบริษัทฮินดัสถานแอโรนอติกลิมิเต็ดร่วมกับ ดี อาร์ ดี โอ หรือองค์การวิจัยและพัฒนาเพื่อการป้องกันประเทศ เป้าหมายคือการสร้างเครื่องบินรบล่องหนรุ่นที่ ห้า ที่มีความอเนกประสงค์สูงทั้งทำหน้าที่ครองน่านฟ้าและปฏิบัติภารกิจโจมตีได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดีไซน์ของ เอ เอ็ม ซี เอ นั้นสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็นลำตัวถูกออกแบบเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ ใช้เส้นโครงสร้างที่เป็นมุมคมช่องรับอากาศจัดวางอย่างพิถีพิถัน พร้อมวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแนวคิดคล้ายกับ เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐและ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ของรัสเซียแต่ดัดแปลงให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมและภารกิจของอินเดีย ขนาดโดยรวมคาดว่าจะยาวราว สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมตร ปีกกว้างประมาณ สิบเอ็ด เมตร น้ำหนักสูงสุดขณะบินขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตันถือว่าอยู่ในกลุ่มเครื่องบินขับไล่ขนาดกลางแต่ทรงพลังพอจะเผชิญหน้ากับคู่แข่งรายใหญ่ หนึ่งในจุดเด่นคือความยืดหยุ่น เอ เอ็ม ซี เอ จะมี สอง รุ่นหลักรุ่น เอ็ม เค หนึ่ง ใช้เครื่องยนต์นำเข้าคาดว่าเป็น จี อี เอฟ สี่ร้อยสิบสี่ ของสหรัฐส่วนรุ่น เอ็ม เค สอง จะพัฒนาเครื่องยนต์เองในอินเดีย เพื่อให้มีกำลังขับที่มากขึ้นและลดการพึ่งพาต่างชาติ นี่คือก้าวสำคัญที่ไม่เพียงสร้างความแข็งแกร่งทางเทคโนโลยี แต่ยังเป็นการยืนยันความเป็นเอกราชด้านการทหารของอินเดีย ด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เอ เอ็ม ซี เอ สองพันยี่สิบห้า เต็มไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัยเช่นเรดาร์ เอ อี เอส เอ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เซ็นเซอร์เตือนภัยขีปนาวุธการเชื่อมโยงข้อมูลผ่านดาวเทียมและเครือข่าย Data Link รวมถึงห้องนักบินดิจิทัลเต็มรูปแบบ จอแสดงผลขนาดใหญ่และระบบ เอ ไอ ช่วยตัดสินใจในสถานการณ์ที่ซับซ้อน สำหรับอาวุธ เอ เอ็ม ซี เอ สามารถบรรทุกได้ทั้งภายในลำตัวเพื่อคงความล่องหน และติดภายนอกเมื่อจำเป็นต้องเพิ่มพลังการยิง อาวุธครอบคลุมทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะใกล้และไกล เช่นแอสตราที่อินเดียพัฒนาเองระเบิดนำวิถีขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นและอาวุธความแม่นยำสูงอื่นๆทำให้ภารกิจของ เอ เอ็ม ซี เอ ครอบคลุมตั้งแต่การป้องกันน่านฟ้า การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นการกดดันระบบป้องกันศัตรูไปจนถึงภารกิจทางทะเล ระยะปฏิบัติการคาดว่าจะมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอให้ครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ทั้งชายแดนจีน ปากีสถานและมหาสมุทรอินเดียความเร็วสูงสุดอยู่ที่แมทสองและสามารถรักษาความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ใช้สันดาปท้ายที่ราวแมทหนึ่งซึ่งเป็นความสามารถสำคัญที่ทำให้บินได้ไกล ประหยัดเชื้อเพลิงและยังคงคุณสมบัติ stealth ประเด็นที่หลายคนอยากรู้ที่สุดคือราคา การพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นที่ ห้า ต้องใช้เงินมหาศาลคาดว่าทั้งโครงการจะใช้กว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์ แต่ราคาต่อเครื่องของ เอ เอ็ม ซี เอ รุ่นแรกอาจอยู่ที่ราว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่า เอฟ สามสิบห้า ที่บางรุ่นเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ และใกล้เคียงกับ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ของรัสเซีย นี่ทำให้ เอ เอ็ม ซี เอ ดูคุ้มค่าและอาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทั้งสำหรับกองทัพอากาศอินเดียเองและตลาดส่งออก อินเดียตั้งใจจะจัดหาเครื่อง เอ เอ็ม ซี เอ อย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลำเพื่อสร้างขนาดการผลิตที่ลดต้น